สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะสำหรับกิจกรรมนะตัวตลกนะครับ April Fool Day เนี่ย นะ นี่ครับเป้าหมายของเราคือชุดหัวกะโหลกเนี่ยนะเจ็ดร้อยเหรียญนะครับเขาบอกว่าอ่ามันแจกวันละร้อยเหรียญครับทุกคนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันก็จะได้แค่หกร้อยเหรียญไง <laughs> เพราะฉะนั้นต้องมีเหรียญสะสมของเก่าสินะถึงจะได้ครบเจ็ดร้อยเนี่ย เออก็มันแจกแค่วันละหนึ่งร้อยไง นะโดยเฉพาะอ่าวันแรกนะครับที่ผมบอกไปเมื่อวานเนาะแสนเจ็ดแสนเจ็ดปรากฏว่าพอจ่ายไปครบแสนเจ็ดมันก็มีอีกครับทุกคนนะมันตันอยู่ที่ห้าแสนเลยนะครับได้ร้อยเหรียญนะคือห้าแสนบาทเลยนะเออห้าแสนทองของเกมเลยนะครับขนาดนั้นเลยนะขนาดนั้นเลยสำหรับใครที่ยังจ่ายไม่ครบนะวันนี้มาดูให้หน่อยครับว่ามันยังจ่ายเพิ่มได้อีกหรือเปล่านะครับถ้าเป็นระบบเก่าที่เป็นแบบระบบฐานแบบเนี้ยมันยังแบบเก็บย้อนหลังได้นะอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจครับพอดีผมจ่ายครบห้าแสนไปแล้วก็เลยลองไม่ได้เนาะ ทีนี้วันที่สองครับวันที่สองเราก็มาถึงเรากดรับก่อนครับมันจะแจกฟรีก่อนห้าเหรียญครับเก็บไว้เนาะได้น้อยได้มากไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนเล่นใหม่อ่ะเออของเรามีไม่เยอะนะครับขอแค่ได้ได้มานิดๆหน่อยๆครับเราก็จะแลกบูปรินนั่นนี่ได้บ้างนะ อย่างน้อยพื้นหญ้าเอ่ยหรือว่าพื้นสวยๆอะไรเงี้ยที่เราอยากได้นะครับหรือแม้แต่ warp เนี่ยนะเออ skin warp นี่สวยสุดครับ ร้อยห้าสิบเหรียญนะน่าจะพอหากันได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแลกกันนะอย่างที่บอกนะครับสัตว์เลี้ยงเอ่ยพื้นหญ้าเอ่ยผมมองไม่เห็นเพราะว่าผมแลกไปแล้วครับจริงๆมันมีนะจริงๆมันมีนะทุกคนนะแต่ skin บ้านนี่ผมบอกเลยว่าสำหรับผมนี่ค่อนข้างจะยากครับพันกว่าเนี่ยอืมตอนนี้ผมมีพันเหรียญอยู่เลยนะเออพันเหรียญอยู่เลยครับน่าจะต้องแบบมันมันเก็บสะสมข้ามกิจกรรมได้นะทุกคนไม่จำเป็นต้องรีบเอามาใช้ในกิจกรรมนี้ให้หมดนะครับเออเมื่อก่อนจริงๆอ่ะถ้าผมไม่รีบใช้ไปนะผมจะสามารถซื้อ skin บ้านได้แล้วนะทุกคนนะแต่ว่าผมดันไปคิดว่ากลัวว่ามันจะใช้ไม่ได้ไงแล้วก็รีบๆใช้ไปครับปรากฏว่ามันสะสมได้นะทุกคนนะเอาไปใช้ในกิจกรรมต่อๆไปได้ครับตอนนี้เกมมันเริ่มกลับมาทำงานแล้วเออมันจะคงจะมีกิจกรรมต่อมาเรื่อยๆครับเหมือนเมื่อก่อนนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเก็บได้นะ สะสมค่อยๆสะสมไปครับเล่นๆนิดๆหน่อยๆนะไม่ต้องเครียดมากครับ อ่ะทีนี้เรามาดูครับวันนี้นะ login มาได้ห้าเหรียญครับเสร็จแล้วก็ต้องการใช้คือไฟเบอร์ครับไฟเบอร์ก็คือหญ้าเขียวนะเราต้องเอาหญ้าเขียวมาใช้ครับถ้าใครไม่มี craft ไม่มีแปลนอะไรไม่รู้จะทำยังไงก็เอาไปขายได้ครับเอาไปขายที่ร้านมันก็นับเหมือนกันนะเนี่ยผมมีแปดนะ สิ่งที่ผมจะทำคือผมมีนี่ครับผมจะ craft พื้นหญ้าครับ พื้นหญ้านี่ใช้เยอะมากนะพื้นหญ้านี่ใช้ อ่ากองละห้าสิบเลยนะครับใช้ถ่านอีกนะใช้เชือกอีกต่างหากนะครับเออหรืออย่างอื่นมีไหมมัน craft อะไรได้บ้างนะครับ อ่ะครับ หีบนี้ใช้สองร้อยเลยนะ หีบทองนะครับ โอ้โห ใช้หญ้าสองร้อยเลยนะใช้เยอะมากนะครับ ใครอยากได้หีบสวยๆแบบนี้ไปตั้งบ้านนะแต่นี่ซื้อแปลนมาแล้วนะ ผมต้องซื้อแปลนมาจากกิจกรรมก่อนนะครับ ถึงจะคราฟได้นะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อของเลยพูดเล่นใหม่เลยจริงๆนะครับ มีไอ้นี่ครับ ของตกแต่งบ้านนะ อ่า สามารถคราฟแล้วเอาไว้ไปส่งรถได้นะครับ ไปส่งรถส่งเรือได้นะ ใช้สามอันนะครับ ใช้พริกอีกสิบเม็ดนะ อันนี้ผมทำไม่ได้อ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่า <laughs> ต้องได้จากอีเวนต์ไหนครับ เออ มันต้องมีอีเวนต์แบบจีบคนอะไรสักอย่างครับ ถึงจะได้มานะ ไอ้ที่ใช้บ่อยๆครับ หุ่นไล่กาไง หุ่นไล่กาใช้สองอันนะครับ ใช้น้อยมากอะ่ะ ไปทำอาหารสัตว์ก็ใช้สามอันครับ ตอนอีเวนต์คราวที่แล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็เลยเอาไปขายร้านนะนะ เอาไปโยนทิ้งเลยครับ ใช้พรมครับ ทำพรมนี่ใช้สิบอันนะทุกคนนะ แล้วก็ใช้รังไหมหนึ่งอันนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ของผมนี่คราฟสนามหญ้าได้ผมจะคราฟนะ ผมมีอยู่หนึ่งพันอันนะ ผมจะคราฟไปเรื่อยๆจนกว่าถ่านผมจะหมด มันใช้ถ่านเยอะมากอะ่ะ โห แต่ว่าใช้หญ้าเยอะเหมือนกันนะผมคราฟมาสองร้อยชิ้นนะครับ ดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ผมจะได้สักกี่เหรียญนะครับ วันนี้นะ อันแรกสามสิบอันนะครับ ได้หนึ่งเหรียญครับห้าสิบอันหนึ่งเหรียญครับสองเหรียญแล้วครับร้อยหนึ่งหนึ่งเหรียญครับสามเหรียญครับ ร้อยห้าสิบสี่เหรียญครับสองร้อยสี่สิบห้าเหรียญนะหกครับ อันนี้สองเหรียญนะครับเจ็ดแปดนะ เก้าสิบนะครับ โอ้โหผมได้มาแค่สิบเหรียญครับทุกคน พระเจ้าใช้ไปพันหนึ่งได้มาแค่สิบเหรียญครับ โอ้บอกเลยว่าต้องมีหญ้าเป็นหลักหมื่นนะอย่างเงี้ยนะเออวันที่สองนี่เริ่มโหดแล้วครับใช้เยอะมากนะทุกคนนะเนี่ยผมบอกเลยว่า หญ้าเจอหญ้าทีไรแพ้ทุกทีครับนี่เพิ่งแบบถึงแค่ระดับสามเหรียญเองนะ ใช้อีก ร้อยสามสิบนะครับต้องหลายพันอ่ะผมว่าอย่างน้อยต้องสี่ห้าพันนู่นแหละนะครับถึงจะตันนะนะเออไม่รู้ว่าตันที่เท่าไหร่ครับเนี่ยแปลงผักผมมันตอนนี้เอาหญ้าปลูกหมดเลยครับ <laughs> โอ้โหนี่คือผมกดไปพันหนึ่งนี่ผมได้มาแค่สิบเหรียญเองนะทุกคนนะแต่ผมจะทดสอบให้ทุกคนดูนะว่าเอาไปโยนร้านมันก็นับนะครับเมื่อกี้ผมลงท้ายด้วยแปดนะผมจะเอาไปโยนร้านสองอันครับหนึ่งสองนะครับ เนี่ยให้ดูนะ คนที่เขาตั้งใจทำจริงๆนี่คือเขาจะโละเอาแบบพวกโรงงานนี่ทิ้งหมดเลยนะคราวที่แล้วเล่นตอนเล่นกิจกรรมกันครับเขาจะรื้อบ้านหมดเลยครับถนนถนนนี่เขาขูดออกหมดเลยนะทุกคนแล้วก็ปลูกหญ้าครับสองแมปนะสองฝั่งนี่ปลูกหญ้าทั้งหมดเลยนะครับเออถ้าใครแบบต้องการเหรียญนะอยากได้ของดีๆครับต้องทำอย่างนั้นเลยนะทุกคนนะ นี่เรามาดูครับ เมื่อกี้ผมเอาโยนไปสองอันนะเนี่ยลงท้ายด้วยหนึ่งศูนย์แล้วครับก็คือเอาไปโยนร้านก็นับเหมือนกันนะถ้าใครแบบไม่มีแบบแปลนครับอะไรไม่ได้นะครับก็เอาไปโยนขายได้นะสำหรับไฟเบอร์นะครับแล้วเงินนะใครอยากใช้เงินนะครับไปนี่ครับ เอาไปซื้อแร่นะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ครับแร่เงินกับแร่ทองแดงนะ แล้วดูผมซื้อมาแล้วครับ เออ ผมใช้เงินห้าแสนเนี่ย ผมเอาไปซื้อแร่มานั่นแหละนะทุกคนนะ นี่ครับ เต็มกล่องเลยนะเนี่ย เห็นไหมนี่ครับ เนี่ยเต็มกล่องอย่างนี้เลยครับ ผมไปซื้อมาครับ เดี๋ยวดูว่าผมซื้อมาหนักขนาดนี้เนี่ย จะได้ใช้หรือเปล่านะ จะได้ถึงแค่ประมาณไหนนะครับ ทุกคนนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านบอร์ดกันก่อนครับ น้องริต้าโรสนะครับ นี่มาดูฟาร์มครับ เมื่อไหร่ฟาร์มเราจะเป็นอย่างนี้มั่งนะ เออใจเย็นๆใจเย็นๆ ตอนนี้นี่อาจจะยกเลิกการจัดบ้านไปก่อนครับ ขยายที่แล้วก็ปลูกหญ้านะ ปลูกหญ้าครับ เออช่วงนี้ต้องเน้นปลูกหญ้าละ น้องรูซี่ครับ น้องรูซี่ สวัสดีค่ะ YouTube นะครับ ที่เห็นคอมเมนต์นะคะ เห็นครับ เห็น เห็น นี่เห็นคอมเมนต์นะ นี่น้องเขาพิมพ์ติดนะครับ มิสเตอร์ เอ็ม เค นะครับ กลับมาแล้วนะ หายไปนานนะ เออ มิสเตอร์ เค วัน ไม่ใช่ มิสเตอร์ เอ็ม เค ผมไปเรียกชื่อเขา เออ หิวเลย น้องทิเมจิโจนะครับ กล่องลูกโป่งให้เพชรแค่สามเม็ดเองนะ เอาเพชรน้องคืนมานะ ที่ขาดทุนนะ มาเปิดกล่องลูกโป่งแล้วได้เพชรน้อยกว่าเดิมนะครับ น้องแอเรียลนะครับ ไม่เคยซื้อพื้นหญ้ายังมีขายนะครับ เออ แต่ไม่เคยซื้อเต่าไม่เห็นมีขายนะครับ เออ มีคนบอกหลายคนละ เอ้ยลองเลื่อนเลื่อนหน่อยครับ เนี่ยเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า คือบังเอิญว่าผมมองไม่เห็นไงทุกคนนะ มันเลื่อนอย่างนี้ได้ครับ เราเอาเมาส์แตะตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาครับ มันจะเลื่อนมาตรงคำว่าเพชรตรงนี้นะ ขวาสุดมันจะเป็นคำว่าเพชรครับ มีหรือเปล่าช่วยดูหน่อยนะ ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่นะ แต่ผมไม่เอ่อผมซื้อไปแล้วไง แต่ก็อาจจะไม่แน่นะ เพราะตอนที่ซื้อเต่าตอนนั้นมันเป็นอีเวนต์เต่าไฟโดยตรงครับ มันก็เลยมีเต่าขายนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีหรือเปล่านะ เออ อาจจะไม่มีจริงๆก็ได้นะ อยากให้ทำกิจกรรม คิว แอนด์ เอ หมายถึงผมเหรอ คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามเหรอ แล้วแล้วผมจะไปตั้ง คิว แอนด์ เอ ตรงไหนดีอะหรือว่าไปโพสต์ในบอร์ดดีเนาะ เออ เดี๋ยวเราอาจจะไปโพสต์ใน YouTube นะครับ ตรง Community เนาะว่า เออ คิว แอนด์ เอ อะไรเงี้ยเนาะ น้องนาเบียกุ๊กรูนี่อันเก่าแล้วครับ โอเคเนาะ กิจกรรมกลับมาแล้วนะทุกคนนะ เออ ระบบอาจจะเป็นระบบแบบแรกนะครับ เรียกว่ากิจกรรมผันเงินนั่นเองนะ เออ ไม่จำเป็นว่าจำเป็นจะต้องแบบทำให้ได้ทุกอันนะทุกคนนะ ไม่ต้องซีเรียสมากครับ เพราะว่าเหรียญมันสะสมได้ เดี๋ยวเราไปใช้ในกิจกรรมต่อไปได้ครับ ทำเท่าที่เราทำได้นะ แต่ว่าใครเจ๋งเนี่ย ใครเจ๋งนี่จัดให้เต็มเลยครับ ผมบอกเลยนะ สำหรับอ่า skin บ้านเนี่ยพันกว่านี่ผมบอกเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะ กิจกรรมเดียวไม่จบครับ ต้องเล่นหลายกิจกรรมอ่ะถึงจะเก็บได้ถึงพันห้าพันหกเนี่ยนะ มันแรงมากครับดูดิ บ้านไม้เนี่ยผมอยากได้บ้านไม้นะ ผมพูดตรงๆเลย แต่บางคนชอบบ้านขนมนะ แต่ผมชอบบ้านไม้มากกว่าครับ ราคาถูกกว่าด้วย <laughs> เออแต่ว่าเหรียญอย่าเพิ่งซื้อนะ เออเหรียญอย่าเพิ่งซื้อครับ เอาไว้ซื้อวันสุดท้ายวันที่เจ็ดนะทุกคนนะ วันที่เจ็ดมันจะให้เราใช้เหรียญครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วมันก็จะแจกชุดให้เราครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใช้ตอนนี้นะ เอาเก็บไปใช้วันที่เจ็ดวันเดียวครับ รอก่อนนะ รอก่อนย้ำอีกครั้งนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับทุกคนที่กำลังค้นหาข้อมูลของเกมนี้นะครับ Harvest Town นะ บางทีมาพิมพ์ถามไว้ผมก็จะตอบช้าครับ บางทีอ่ะผมแบบไม่ได้เล่นมือถือตลอดเวลาไง ผมก็จะตอบคำถามช้าหน่อยครับ แต่สามารถหาคำตอบได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยการที่คลิกมาที่ช่องผมนะ กลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีเหมือนแว่นขยายครับ อยู่ตรงเนี้ยทุกคนนะ แล้วก็คลิกไปที่แว่นขยายครับ แล้วก็พิมพ์หาไปเลยครับ อย่างเช่นคำว่าเล่า อย่างเงี้ยนะ แล้วก็กด enter ครับ ค้นหาเลยนะ มันก็จะขึ้นมาครับ เนี่ย เห็นไหม โสมแดงและเหล้าจากแอนดี้ครับ หรือใครจะค้นหาหอย อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาครับ หอยนางรมกุ้งมังกรนะครับ หอยปูกุ้งนะครับ หรือใครจะค้นหาเงือกนะครับ ก็จะขึ้นมาครับ เห็นไหม ตามหามนุษย์เงือก พจนา พจนาหาไม่เจอ อ่า หรือจะพิมพ์ว่าพจนานุกรมครับ เออ มันต้องพิมพ์ให้เต็มคำนะเนี่ย พิมพ์ว่า อ๋อ พิมพ์ไม่ถูกก็ได้นะเนี่ย พิมพ์ไม่ถูกก็ได้ครับ ให้มันคล้ายๆนะเนี่ย เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาครับ พจนานุกรมครับ แต่ถ้าพิมพ์พจนาเฉยๆไม่ขึ้นครับ สั้นไปนะ ต้องพิมพ์ยาวๆอีกหน่อยนึง มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ก็จะสามารถดูคลิปได้เลยเนาะ หาคำตอบได้ด้วยตัวเองครับ